การหม้อไม่ตัดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแค่เทอร์โมแล้วจะหายนะครับบางครั้งเนี่ยครับต้องทำความสะอาดระบบด้วยนะครับทำความสะความสะอาดระบบของหัวเตาด้วยนะครับถึงจะหายนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปก็อาจจะ เด้งก่อนอีกนะครับถ้าเกิดไฟไม่สมดุลกันเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับยังไงก็เข้ามาซ่อมก็ถ้าเกิดเข้ามาซ่อมได้ก็ยกมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับเราจะลองให้ก่อนส่งทุกครั้งนะครับ ถึงแล้วลูกค้าจากวัด ซอย สุขุมวิท ร้อยหนึ่งนะครับ ของวัดธรรมมงคลนะครับ เป็นครัวบุญญาวาสนะในวัดธรรมมงคลสุขุมวิทร้อยหนึ่งก็อาการส่งมาให้ลาลามุฟเอามาให้ นะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลซึ่งไม่ไกลจากร้านตลาดไทแก๊สนะฮะ ถ้าเกิดอยากได้ให้ซ่อมไวๆภายในวันเดียวเนี่ยก็ให้ลาลามุฟส่งมาให้เราเราก็จะซ่อมให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอาการแล้วก็ทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนซ่อมนะครับตอนซ่อมเสร็จแล้วก็หลังตอนซ่อมนะครับนะครับ ก็สำหรับหม้อหุงข้าวของวัดธรรมมงคลนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ไฟออกมาสวยแล้วนะครับไฟออกมาสวยแล้วก็ ตัว ล่อไฟใช้ได้นะครับไฟก็ไม่รั่วนะครับไฟก็ไม่รั่วเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับไฟไม่รั่ว นี่ครับ ไฟไม่รั่วนะครับไฟไม่รั่วนะครับแล้วก็ไฟล่อก็ใช้ได้เลยนะไฟล่อก็ใช้ได้จุดก็ติดง่ายขึ้นนะครับไฟออกมาก็สวยนะครับ ชุดนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวเทอร์โมใต้หม้อใต้หม้อให้ด้วย นะครับแล้วก็ทำสีใหม่นี่ครับนี่ครับก็เป็นอย่างนี้นะสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับอย่างเช่น หุงข้าวยังไม่ทันสุกก็ตัดก่อนนะครับหรือ หุงแล้วจนข้าวไหม้ก็ไม่ยอมตัดสักทีนะครับก็ ถาโทรเข้ามา สอบถามแล้วก็มาซ่อมได้หรือบางทีก็ไฟออกมาไม่สวยนะครับบริเวณเนี้ยเป็นสนิมหมดเลยโดยมากข้างในจะมีสนิมเยอะนะครับเราก็ต้องเคาะต้องพ่นออกมานะครับบางทีรูตรงเนี้ย ก็ไม่ออกทุกรูนะครับแล้วก็ไฟล่อไม่มีอะไรไฟลุกบริเวณนี้อีกนะครับทุกอาการนะครับถ้ามีปัญหาก็ส่งเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยเรายินดีซ่อมทุกประการนะทุกอาการเลยนะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้เลยนะครับหรือจะมาหาก็ปักหมุดตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับก็ Google Map ก็จะพาเข้ามานะครับขอบพระคุณมากนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ